สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่สดๆร้อนๆอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์อิเซกินะครับ54แรงม้านะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ นะฮะเพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีทั้งคูโบต้ายันม่าอิเซกิแชมป์นะครับหลากหลายรุ่นนะฮะสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เรามานำเสนอกับอิเซกิ54แรงม้านะครับเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection นะครับมีระบบเทอร์โบนะฮะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับและด้านหลังเป็นผานพรวนใหม่นะครับ ขนาด6ใบ22นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นปรับกระทะล้อด้านหลังได้นะครับ ใครที่ต้องการขยายฐานล้อนะครับให้กว้างเพื่อต้องการ มีเนินมีเขาพื้นที่ลาดเอียงนะครับก็ตัวนี้เหมาะมากนะครับนี้ด้านท้ายนะครับ เป็นรถไร่แท้ๆนะครับ สวยๆเลยครับลูกค้าคันนี้เลยฮะ กับอิเซกิใครที่ต้องการหารถแทรกเตอร์อิเซกินะครับไว้ใช้งานนะครับนี่เลยฮะ40แรงม้านะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับดูปากใบมีดมีรอยถลอกนะครับบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับ ใบมีดขึ้นไวครับผม ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ ลองมาทดสอบกันนะครับ ลองระบบ four wheel นะครับ ใช้งานได้ครับ ขับเคลื่อนคล่องตัวนะครับกับอิเซกินะครับ608ชั่วโมงนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี60นะฮะลูกค้า ใช้งานเหมาะมากนะครับ ทั้งงานไร่งานนานะครับอิเซกิลุยได้หมดเลยนะครับ ยางหน้านะครับเป็นขนาด8-16นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็น 13.6 24นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2ที่เราอยู่กันนะฮะบ้านท่าคอตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร 0875223883 นะครับ สกิตัวนี้มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อกิ้งก้างสดสอบถามมาได้นะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube และ Facebook นะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ